อ่าตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์ตรงนี้เลย
ทำอะไรวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมา อาขอมอบคดี ขอความเป็นธรรมให้กับ บริษัทของเราเนาะ
ครับ
เพราะเนื่องจากบริษัทเราเนี่ยโดนปล้นมาได้หนึ่งปีแปดเดือนแล้ว
เออ
คดีไม่คืบหน้า
ครับ
นะคะ ขอความยุติธรรมกับเราด้วย ขอความเป็นธรรมด้วย แล้วก็
เออ
บริษัทเราเนี่ย
ครับ
ทำค้าขายเกี่ยวกับสินค้าเสื้อผ้าชาวเขาเครื่องเงินตามที่ทุกคนใส่มาเลยนะคะ มีผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบด้วย แล้วก็ที่เราต้องปิดหน้าปิดตาแบบนี้ เพราะว่า คู่กรณีเนี่ย เขามีการข่มขู่
เขาทำอะไรนะเขาผูกโบ
อ่าจะ ใช่ค่ะ
อ่า ไอ้ไอ้ที่บอกปีกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องมันเป็นยังไงนะเล่าแล้วเล่าให้ฟังหน่อย
คดีเนี่ย เนื่องจากว่าเขา เจ้าหน้าที่เขาเนี่ย ทำเป็นคดีอ่ะเป็นการทวงหนี้
ตรงนี้
ไม่ใช่แต่ว่าทั้งนั้นที่มันไม่ใช่ มันคือ
ขอ สถานีตำรวจภูธรอะไร จำชื่อได้ไหม
เราแจ้งความที่สภ.เวียงแก่นค่ะ
เวียงแก่นจังหวัดอะไร
จังหวัดเชียงรายค่ะเพราะว่าบริษัทของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงแก่น
จังหวัดเชียงราย อ่า วันนั้นมันเกิดเหตุอะไรถึงต้องแจ้งความ
เราไป ขนทรัพย์สินของบริษัทเราเนาะ
อ๋อ
เนื่องจากตอนแรกเนี่ย
ทรัพย์สินเอกสาร
เรา อ่าค่ะ
เกี่ยวกับบริษัทของเราใช่ไหม อ่า
คือบริษัทของเราเนี่ยถูกตัด อ่ากุญแจแล้วเอาทรัพย์สินกองไว้ข้างนอก
อ่า
ก่อนที่เราจะไปถึงและทีนี้เนี่ยเราก็โดนทำร้ายร่างกายในขณะที่เรากำลังขนทรัพย์สินด้วย
ครับ
มีผู้ก่อเหตุประมาณยี่สิบกว่าคนนะคะ ตามคลิปที่หนูส่งมาใน
ครับ เสร็จแล้วทำไมแล้วเรา
ในให้เดี๋ยวให้ช่องข่าวเนี่ยเขาทำให้
แล้วแล้วสภสภเวียงแก่นเวียงแก่นเขา
เขาปล้นต่อหน้าเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
เออ
ไม่มีการ ระงับเหตุ
อ่ะ
ก็เลยเกิดความเสียหาย
เออ
มากกว่าสิบล้านค่ะ
เราเรามีเรื่องอะไรกันกับคู่กรณีถึงได้มีการ ไปเอาทรัพย์ทรัพย์ที่ที่เราระบุว่าเป็นทรัพย์สินของเราอ่ะ
อ๋อคือ
มีเรื่องอะไรกันมาก่อน
อ่าเขาอ่ะ ทำธุรกิจร่วมกันกับบริษัทของเรา
ครับ
ซึ่งบริษัทของเราเนี่ย
บริษัทของเราเนี่ยสี่บริษัทใช่ไหม
ใช่ค่ะสี่บริษัท
เป็นบริษัททำเกี่ยวกับอะไร
เครื่องเงินอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เกี่ยวกับแบรนด์ อ่า
แล้วยังไงแล้วมันเกิดเรื่องอะไรมีการทำไมอยู่ๆถึงมาถูกปล้น
ก็คือผู้เอ่อผู้ก่อเหตุเนี่ยบางรายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท
อ่าฮะ
ไม่มีส่วนเป็นหนี้สิน
อ่าฮะ
ส่วนบางรายก็คือเป็นอ่ามาทำธุรกิจร่วมกันและปล่อยเงินกู้ให้กับบริษัท
อ่า
แล้วเขาก็ได้ใช้สิทธิ์ของเขาตามกฎหมายแล้วแต่เขาไม่มาบังคับเองแล้วก็มาก่อเหตุเองเลยค่ะ
อ๋อ มายึดทรัพย์สินที่เราขน ไอตอนขนน่ะจะขนไปทำไหนทำอะไร เราเป็นคนขนก่อนใช่ไหมขนเองใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเขามาตัดกุญแจออกก่อน
อ๋อ
เขามาตัดกุญแจออก แล้วเอาทรัพย์สินเราโยกไว้ข้างนอก
อ๋อ
ก่อนที่เราจะไปถึงค่ะ
อ่า แล้วมูลค่าเท่าไหร่ตอนนั้นที่ระบุไว้ตำรวจระบุไว้เท่าไหร่มูลค่าทรัพย์สิน
อ่า
สามแสน
เขาเขาประมูลเองค่ะไม่ใช่เราประมูลค่ะอันนั้นที่ทรัพย์สินเรามันมีมากกว่าสิบล้านค่ะ
อ๋อ แล้วทีเนี้ยอ๋อมันมีมันมีพวกอะไรนะเป็นเป็นของเป็นสินค้าด้วยเหรอ
ตามนี้เลยค่ะลายผ้าปักชุด
อ๋อลายผ้าพวกนี้ที่ใส่มาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเครื่องเงินแล้วก็เอกสารของบริษัทค่ะ
เสื้อผ้า แล้วก็เอกสาร
สำนักงานเก้าอี้เก้าอี้ ก็อุปกรณ์ของบริษัททั้งหมดเลยค่ะ
เออเอามาทั้งหมดเลย
เอกสาร ลูกค้า
เนี่ยนะที่เราใส่ใส่อยู่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
พวกเนี้ยเขายึดไปหมดเลย
ก็มีคล้ายๆประมาณนี้
ใช่นี้
ใช่เพราะว่าแต่ละชุด
แล้วแล้วเข้าไปทำอะไร เข้าไปทำอะไร ไหนบอกไปไลฟ์สดขาย
ใช่ค่ะเขาเอาไปไลฟ์สดขายด้วยค่ะ
เออ
ปล้นเสร็จแล้วก็เอาไปไลฟ์สดขาย
ก็ไม่ดีเหรอเข้าไปเอาไปขายให้เราป่ะ
เราไม่ได้ยินยอมค่ะ
อ๋อ ขายได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ให้เรา
ไม่ได้ให้เรา
มันมันเรื่องมาจากอะไรเรื่องเรื่องมาจากกู้ยืมเงินอะไรกันมันเกิดมันเกิดเหตุยังไงถึงได้มีการเข้าไป
วันนั้นมันเกิดเหตุการณ์
ไปยึดยึดของอะไรกันเนี่ย เอาอธิบายมาเนี่ย
เหตุการณ์วันนั้นใช่ไหมครับ
เออเหตุการณ์วันนั้นอ่ะ
วันที่เกิดเหตุใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อ เหตุการณ์วันที่วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือก่อนที่จะเกิดเหตุ คือมันไม่ได้มีคดีเดียวนะครับ มันสามารถมันตอนณตอนนี้มันแตกไปประมาณสิบกว่าคดีเลย พื้นที่ก่อเหตุเนี่ย รวมกันหลายจังหวัด
เออ
นะครับ ก็คือมีที่เชียงราย
อะไร
แล้วก็ที่น่านที่กรุงเทพด้วยเพราะหลังจากเขาก่อเหตุเขาได้เอาเอกสารมาที่กองปราบนี้ด้วย
นั่น เทพ
อ่านะครับฉะนั้นที่นี่ก็กลายเป็นที่ก่อเหตุที่
อันนี้จะเข้ามาแจ้ง
แล้วปีปีที่แล้วเราก็มาตามตามตาม
หนึ่งด้วย ใช่ครับ
ที่ตำรวจกองปราบตำรวจกองปราบบอกว่าไง
ใช่ครับ
อ่าก็ยังไม่ได้เอกสารคืนนะคะ
ตำรวจกองปราบบอกไม่มีเอกสารนั้นมาไม่ใช่เหรอ
ครับผมท่าน
มีค่ะมีแต่ว่าเขาเอากลับไปค่ะ
ท่านบอกว่าท่านเห็น ท่านเห็นเอกสาร เขาเอาเอกสารมาแต่ว่าท่านไม่ได้รับไว้ท่านก็ส่ง
เห็นแต่ไม่ได้รับไว้
ส่งกลับไปหมดเพราะว่า
เออ
รายชื่อเอกสารนั้นคือคนที่เอามาเนี่ยคือเขามาเอาเขามาบุก
ปล้น
บังคับแล้วก็ปล้นทรัพย์ของบริษัทของเรามามาไว้ที่กองปราบฉะนั้นเขาก็เลย
ใช่ ทีนี้เขาเอามาแล้วเอามาแจ้งความที่กองปราบแต่ว่าตำรวจตำรวจได้รับรับแจ้งไหมคดีนั้นน่ะ
ท่านบอกท่านไม่ได้รับไว้ท่านคืนคืนไปหมดแล้ว
ไม่ได้รับแล้วเอกสารก็ไม่ได้รับอ่าเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เรามากองปราบวันนี้มาเพื่ออะไร
ใช่ครับ เรามาเพื่อเรา
ต้องการอะไรเจ๊เป๊ปซี่ต้องการอะไร
อยากจะขอมอบ
หนูขอความยุติธรรมกับบริษัทของเราที่โดนปล้นแล้วก็คดีไม่คืบหน้า
ครับ
ต้องการให้
คดีอะไรเราเรามาแจ้งความ
เราแจ้งความไว้แล้วค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะแต่คดีของเราไม่คืบหน้า
ครับผม ครับผม
แจ้งความที่ไหนที่
ที่สภ.เวียงแก่นค่ะ
สภ.เวียงแก่น
ที่ที่เกิดเหตุเลยค่ะ
เอ่อแจ้งความดำเนินคดีอะไรบ้าง
คดีปล้นค่ะ
ปล้นทรัพย์
ค่ะ
นะ
ลักทรัพย์ด้วย
ลักทรัพย์
ปล้นทรัพย์ลักทรัพย์
หมิ่นประมาท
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 เอารูปแล้วก็เอาซึ่งเอกสารของสำคัญของบริษัทไป
แล้วก็
เสร็จเสร็จแล้วที่สภ.เวียงแก่งเนี่ย คดีความเราไม่คืบหน้า
ไม่ขึ้นหน้าค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็เลยจะมาพบตำรวจกองปราบ
ครับ
แล้วก็เอาเอกสารของลูกค้าไป
เอาไปแต่แต่เรามาทวงที่นี่ที่นี่ไม่มีอยู่แล้วนี่เขาคืนไปแล้วนี่
เออไม่ได้คืนให้หนูค่ะเอาเอกสารเรามา
เขาไม่ได้เอามาเขาไม่ได้เอามามอบให้ตำรวจที่นี่ไม่ใช่เห
ใช่
เรา
รอ
ครับ
ต้องการทวนจากคู่กรณีค่ะมามอบเอกสารคืนให้เราด้วยนะคะ
อ๋อครับ อันนี้จะฝากจะฝากไปเลยใช่ไหมเขา
ใช่
ใช่ครับ
ชื่อน้ำอะไรวะเดี๋ยวก่อนน้ำอะไรนะ
ไม่พูดค่ะ
นางเอกคนนั้นน่ะนางเอกหนังมงอ่ะ
ไอ้ดาราดาราที่ไม่มีสังกัดอ่ะไม่รู้อ่ะ
เออเอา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 ดาราคนนั้นดารานางเอกหนังมงอะนะ
ใช่ค่ะ
เออ
กับพวก
ที่เป็นคู่กรณีกับเรากับพวกนะ
กับพวกนะคะเอาเอกสารเราเอา
เราจะบอกอะไรไป
เอกสารบริษัท
เอกสารของพวกเราคืนมาด้วยนะ
ทำให้เราไม่สามารถปิดงบได้เลยครับ
เพราะทุกคนได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ทุกคนไม่รู้ว่าเอกสารเนี่ยได้นำไปทำในสิ่งผิดกฎหมายไหม
สองปีแล้ว
เนี่ยค่ะ สัมภาษณ์ทีละคนว่าเขาได้รับ
นี่นี่เป็นใครเป็นใครที่มาด้วย
เขาได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบค่ะอ่าอธิบายค่ะ
ที่ที่มาด้วยเนี่ยเป็นใคร
เอ่อ
คนนี้เป็นคนที่ก่อตั้งบริษัทค่ะ
ตอนที่ก่อตั้งบริษัทก็ผมก็เป็นคนที่ว่าไปช่วยประกอบอุปกรณ์ต่างๆของบริษัทครับ
ช่วยช่วยอะไรนะ
เขามาช่วยต่อเติม
ช่วยประกอบเก้าอี้โต๊ะอะไรพวกนี้ของ
วันที่
วันที่
บริษัท
เรากำลังจะเปิดบริษัทอะ
เกิดเหตุ
ก่อน
ครับเขาเขามาร่วม
ตอนที่เปิด
ที่ที่ไปขนของเหรอ
วันนั้นครับ ที่เขามา
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ช่วยครับวันวันที่ผมเปิดบริษัทไม่ใช่วันที่ถูกปล้นนะครับ
ตอนเปิดบริษัท
คือเขามาช่วยในการ ต่อเติมครับต่อเติมบริษัทครับผม
อ่า เป็นชาวม้งเหมือนกันเหรอ
ครับผมครับ
ที่ที่มาเนี่ยเป็นชาวม้งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ชาติพันธุ์เผ่าม้งนะ
ครับ
แล้วรู้จักกับคู่กรณีไหม
คู่กรณี
เห็นหน้าเห็นตาเขาไหมตอนที่เขามาขนของ
อ๋อ ตอนนั้นแหละครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผม ยังไม่ได้ไปแต่ว่าเห็นโพสต์ใน
ไม่แล้ววันนี้มาเพื่ออะไรมาเพื่ออะไรมา
ขอมาเรียกร้อง
เพื่อยืนยัน
มาเพื่อยืนยัน
ครับมายืนยันครับว่าบริษัทนี้มีจริง
ว่าเรามีบริษัทจริง เขาอะเป็นคนต่อเติม
เพราะเจ๊แท็กซี่เขามีตั้งสี่บริษัทใช่ไหม
ครับ
ก็น่าเชื่อถืออยู่แล้วทำไมต้องเอาคนอื่นมายืนยันอีกอ่ะอันนี้ก็เป็นลูกน้องเราเปล่า
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เขามาทำโต๊ะมาต่อเติม
ไม่ใช่
ครับ
โต๊ะจริงเขา
เป็นช่าง
ครับ
ช่าง
ยืนยันให้เราจริง
อ๋อ รับจ้าง
ไม่ใช่ค่ะเขามาช่วยงานค่ะ
มาช่วยงาน
มาช่วยงาน
เพราะเป็นคริสเตียนเนี่ย เวลาเรามีการเปิดบริษัทเราต้องขอคนมาช่วยค่ะ
ครับอ๋อ
เขาอยู่ในการว่าเรามีบริษัทเรามีทรัพย์สินบริษัทจริง
อ๋อมามาเป็นพยานให้เรา
ค่ะใช่ค่ะ
ว่าเรามีบริษัทจริง
ใช่
ครับ
ครับ
ไม่ได้โกหก
สี่บริษัทนะนะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ขอความเป็นธรรมด้วยค่ะ
อ่าอันนี้ของคุณชื่ออะไรนะ
อ่ะ
คือ
ไม่ต้องบอกกันนะอ่า
ไมค์ครับ
ไม่ต้องบอกชื่อค่ะ
เอออ่าโอเค
แล้วก็คนนี้นะคะ
ใครจะพูดเอาพูดมา
คนนี้เป็น ลูกค้านะคะ
อันนี้เป็นลูกค้า
เออเป็นลูกค้ามัน มันมันซื้อเสื้อตัวนี้เป็นบริษัทนี้แต่เขามา เขามาปล้องไม่มีบริษัทแล้วซื้อเสื้อมาได้มันตัวนี้ หนึ่งพันกว่าเนี่ยถ้าซื้อเป็นลูกค้านี่ไป บริษัทเนี้ยเจ็ดแปดร้อยเอองั้น มายืนยันว่าซื้อตัวนี้จริง
ซื้อจาก
ซื้อจากบริษัท
จากเจ๊เป๊ปซี่จริง
จ้าค่ะ
ได้แล้วก็ราคาของบริษัทเราเนี่ย
เออราคามัน
อ่า
ขายถูกกว่าท้องที่
ถูกไปหน่อย อืม
ฉะนั้นอ่ะเขายืนยันว่าบริษัทเราโดนปล้นแล้วเนี่ย
อ่า
เขาไม่สามารถที่จะไปซื้อที่อื่นได้เพราะราคามัน
อืม
เยอะกว่าที่บริษัทของหนู
แพงกว่า
อืมอืมใช่มัน
ได้ ก็
อ๋อ
มัน
ขอคืนความเป็นธรรมให้เราด้วย
ละเอียดกว่า
นี่ที่ซื้อซื้อร้านของเจ๊เป๊ปซี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซื้อที่ไหนร้านร้านอยู่ที่ไหน
อยู่เออ
กรุงเทพหรือหรือที่เชียงใหม่หรือเชียงราย
เชียงรายค่ะ
ที่เชียงราย
อ่า
อ่า
ขอความเป็นธรรมด้วย
มัน
เป็นเป็นเป็นลูกค้า
อ๋อ ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เรามีขาย
ชาวม้งเหมือนกัน
เออ
ออนไลน์นะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ชาวม้งเหมือนกัน
ค่ะ แต่ไม่มีปัญหาอะไรแต่มีแต่ ลูกค้ามันเออนี่บริษัทไม่อยู่แล้วซื้อไม่ได้อย่างนั้นมาเป็นปัญหาของย่าง
ซื้อซื้อซื้อเข้าไปกี่ตัวแล้วเคยซื้อ
สองตัวแล้ว
สองตัวแล้วอันนี้ตัวแรกตัวที่สอง
ค่ะ ตัวที่สอง
ตัวที่สองตัวแรกเท่าไหร่
ตัวเลขแปดร้อย
แปดร้อยตัวนี้ก็แปดร้อย
อ่า อ่า
ก็เลยมาเป็นพยานด้วยนะ
เออจริง
ว่าว่าเราเป็นลูกค้าของเจเป๊ปซี่
เออจริงใจจริง
เจเป๊ปซี่นี่มีบริษัทสี่บริษัทจริง
จริงค่ะ
มีหน้าร้านอยู่ที่
เออฮะ
เชียงราย
เออฉันไรค่ะ
ตลาดอะไรอ่ะ
ตลาดยังไม่ได้
อะไรไม่ไม่ใช่ตลาดไม่
ไม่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 ใช่
ไปซื้อ อืม
ไม่ใช่ค่ะเป็นบริษัท
ตลาดนั้น
เป็น
ซื้อใน
ตลาด
บริษัท
อืมอืม
บริษัทค่ะ
ไปซื้อที่บริษัทเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคเอา เอาใครมาเอาขยับมา
คนนี้ค่ะ อ่ะคนนี้ก่อน
เอาคนนี้ก่อนเอา
คนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกเอ่อ ทั้งลูกค้าซื้อเสื้อผ้าด้วยแล้วก็เป็นหุ้นส่วนเอ่อเป็นคนที่ปล่อยเงินกู้ให้กับบริษัทด้วยจริง
ปล่อยเงินกู้ด้วย
อืมใช่
เอาละ
พูดเลย
อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยปล่อยเงินกู้
คุณแม่คุณแม่เขาพูดภาษามงนะคะขออนุญาตพูดภาษามงเดี๋ยวจะแปลให้ค่ะ
ภาษามงอ่าโอเคอ่าอ่าได้ได้ได้
ไอเพียมา
Ê, thôi bây giờ bây giờ cho nó cho ban đầu nó bây giờ nó vừa cho nữ ly ban đầu cho nữ ly
แล้วยังไงครับ
bây giờ tua ua thị bây giờ tua thị à
เจ๊เป๊ปซี่แปลด้วย
ừ tôi thấy nhẹ đâu nữ ua ta mà cũng tôi nữ tôi thuần nhẹ ta đâu cũng đó đó là mà lại mà nhận được tôi plong mà lại mà เอกสารตาเลยมา thọ cho เอกสาร แล้วก็เราก็ไป เขาก็เลยมั่วจะเอกสารแล้วก็รอ ไม่ใช่ลิโตสี
เขาว่าไงเจ๊เป๊ปซี่
อ่าคุณแม่แกบอกว่าแกเป็นคนอ่าซื้อเสื้อผ้าจากหนูด้วย
เสื้อผ้าเนี่ยนะที่ใส่เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
เป็นลูกค้าด้วยซื้อตัวอะไร
เป็นทั้งลูกค้าด้วยแล้วก็เป็นทั้งอ่าคนที่เคยเอาเงินมาปล่อยกู้กับบริษัท
ร่วมทุน ร่วมร่วมทุนร่วมทุน
ใช่ค่ะบริษัทเราแล้วก็อ่าได้ สินค้าก็ประมาณนี้ไปที่ไหนมานะ ที่ประเทศอะไรมานะ ประเทศลาวเหรอ
อันนี้อันนี้ลงก็ได้อันนี้ลงก็ได้
ให้ลุงมองตามอ่ะ
Bây giờ mùi yuan rồi tới chừng lo bây mong ra ban đầu theo ngàn đâu rồi tới chừng lo lo sự cho phân chữ nó.
โอเค ก็คืออย่างนี้
ว่า
คุณยายเนี่ยได้เอาเงินมาปล่อยให้กับบริษัทกู้แล้วเขาก็กลัวว่าบริษัทเนี่ยมีสินค้าแบบไหนก็เลยพาแกเขาเนี่ยไปประเทศลาว
บริษัทเธอ
ไปดูว่าสินค้าของเราเนี่ยสั่งจากที่ไหนมาบ้าง
อ๋อ
มีสินค้าอะไรกว่าจะมาเป็นหนึ่งชุด
อ๋อ
แล้วแกก็ได้ยืนยันว่าแกยืนยันขอยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าแกได้รับเงินคืนแล้วแกเป็นรุ่นแรกที่ทำธุรกิจกับเราก่อนที่จะเกิดเหตุแต่และอีกอย่างหนึ่งแกไม่ได้มีปัญหากับฝั่งนู้น
ครับ
ก็ขอเอกสารของแกคืนด้วย
เออ
แค่นั้นแหละ
อ่า
ว่าเอกสาร
ต่อไป อ่า
คนนะคะหรอ
คุณ เขาบอกว่าขอเอกสารคืนด้วยนะยกมือไหว้เลยก็เลยอ่ะ
ก็ ป้าเป็นคนหนึ่งที่ร่วมทุนกับบริษัทนะคะ แล้วก็ตอนนี้
อันนี้คนไทยหรือคนม้ง
คนมงค่ะ
คนมง
คนม้งเหรอพูดไทยชัดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ต้องการเอกสารที่ฝ่ายนู้นเอาไปคืนมาเท่านั้นนะคะ
เอกสารของเรา
ค่ะใช่
มันเป็นเอกสารอะไรฮะ
เอกสารที่เราร่วมทุนกับบริษัท
ที่ถูกปล้นไปหมดแล้ว
ใช่แต่ว่าเอกสารของเราเป็นเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับบัตรประชาชน
ประชาชน
สัญญากู้
สมุดธนาคาร
แล้วก็สัญญาสัญญา
ธนาคาร
แล้วก็สัญญาที่เราร่วมทุนทำการค้า
เงินกู้
ต้องการคืนเท่านั้นค่ะ
ก็มีแค่นั้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ได้ทำธุรกิจนี้ได้เงินบ้างไหม
ก็ได้ได้มาช่วงหนึ่งค่ะ หลังจากที่
โดนปล้น
บริษัทมีปัญหาเราก็เลยไม่มีเอกสาร แล้วก็ เงินทองของเราก็ไม่มา เราต้องการเอกสารแล้วก็ เพื่อจะได้เงินค่ะ
ขอเอกสารคืนด้วย
ใช่โอเคเอาเอกสารคืนมาให้เราด้วยค่ะ
โอเค
อ่ะมีอะไรเพิ่มเติม
ต่อไป
เหมือนกันเปล่าเรื่องเอกสารเหมือนกันใช่ป่ะ
ก็ทั้งเอกสารแล้วก็คนนี้จะเยอะกว่ากันค่ะอ่าแม่พูดเลย
เราเอามาเอาพ่อพาไปเลย
แม่ก็เป็นคนลงทุนกับบริษัทนี้นะ
มาใกล้ๆ
ทำไมนะ
แม่ก็เป็นคนที่ลงทุนกับบริษัทนี้นะแต่แม่ ลงทุนตั้งแต่ ยังไม่ตั้งบริษัทเลยนะ แต่ว่า เนี่ยมันจะ มันก็จะครบสัญญาละเราก็จะได้เงินคืนละแต่พวกนี้ก็มาก่อเหตุ ทำให้
บริษัทได้รับความเสียหาย
ทำให้บริษัทได้รับความเสียหายแล้วก็เงินทองนี่
อ่า
มันหายไปแล้วก็
อ่า
ตัวแม่เองไม่ก็เดือดร้อนเงินทองก็ไม่มีเงินต้องไปค้าอยู่ตรงนั้นหมด
โอเค อ่าโอเคเดี๋ยวแท็กซี่สรุปมาเลย
แล้วก็
อ่า
คุณ คนนี้เป็นร่วม
ครับ
อ่าคนหนึ่งที่
ลงทุนแล้วก็เขาก็เป็นคู่ค้าด้วยเขามีสินค้าของเขามาปล่อยไว้ที่บริษัทด้วยแล้วก็โดนปล้นไปหมดเลย
เป็นสินค้าประเภทอะไร
แล้วก็ ประเภทถ้วยจาน
เครื่องเงิน เครื่องเงินหรือเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องเออแล้วก็ถ้วยจานค่ะ
ผ้าเขียนเทียนด้วย
ผ้าเขียนเทียม
อ่าโอเค
อ่ะพูดเองเลยค่ะ
แล้ว
เขาได้ทำให้คุณเสียหายยังไงเพราะเขาโดนปล้น
ถ้วยจานนี้เราซื้อมาใบหนึ่งนี่
ไม่ต้องอธิบายเยอะ
สี่สิบห้าสิบแต่ว่าเขาไปขายใบละห้าบาทสิบบาทเนี่ยก็เลยทำให้เราต้องขาดทุน
อ่า
ตอนนี้นี่เราก็ไม่สามารถซ่อมตอนนี้ได้เนาะของมันเสียไปแล้วเนี่ย เอาคืนมาก็ไม่ได้แล้วก็เกี่ยวกับพวกเอกสารที่เราไปลงทุนกับเขาหายไปหมดเลย
อ่า
เราก็ไม่สามารถเอาคืนมาได้
แล้วตอนที่เขามาข่มขู่ล่ะ
อืม
แล้วก็การข่มขู่ของผู้กรณี บางครั้งเขาก็เอารถมาวนเนาะมาวนที่บ้าน ทุกๆคืนสี่ทุ่ม
วันละกี่รอบ
คืนละรอบ นะคืนละรอบนะแต่ทุกคืนเนี่ยมาวนเป็นเดือนอ่ะ
เอา อ๋อมีอะไรเพิ่มเติมไหม
แล้วก็โดนเอ่อโดนเขามาบุกบ้านไหม
โดน
เออต้องพี่ต้องถามเขาเพราะ
เขามาถึงเขาก็
ดารากับพวกมา มาถึงบ้านค่ะมาบุกบุกลุกบ้านเขา
ลูกบ้านของ เนี่ยครับ
มันก็อีกคดีหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาแจ้งความไว้แล้วค่ะ
เขาแจ้งความไปแล้วก็ต้องไปตามคดีโน้นอันนี้เอาส่วนของเป๊ปซี่อย่างเดียวพอ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เอาสรุปมาเป๊ปซี่ว่าไง
สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉัน เจ้าของบริษัททั้งสี่บริษัท ขอมา มอบคดีกับกองปราบในเรื่องคดีที่เราแจ้งความไว้ที่สภ.เวียงแก่น เรื่องคดีในการปล้นทรัพย์ของบริษัทซึ่งเอาเอกสารของบริษัท แล้วก็รวมกับ กลุ่มที่เขาได้รับ
อะไรเรื่องหมิ่นประมาทอะไรอย่างนี้เปล่าจะแจ้งความเรื่องหมิ่นประมาทไหม
มีค่ะ มีหมิ่นประมาทมีการแจ้งความทำร้ายร่างกายมีการแจ้งความเรื่องปล้นทรัพย์สินของบริษัท
ซึ่งแจ้งความที่เวียงแก่งไว้แล้ว
ใช่ค่ะคดีปีกว่าไม่มีความคืบหน้าไม่มีการ
ปีกว่าไม่มีความไม่ความคืบหน้า วันนี้จะเลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจกองปราบ
ใช่ค่ะมา
ให้ช่วยประสานไปท้องที่นะ
ขอให้ความกรณีพิเศษช่วยรับคดีของพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนที่
ขอความคืบหน้าในเรื่องนี้นะ มันเป็นอำนาจสอบสวนของท้องที่อยู่แล้ว
ถ้ามาตรงนี้ก็คือทุกคนน่ะเดือดร้อนจริงก็เลยถึงต้องมาขอให้กับ ฝากถึงคู่กรณีนะคะอย่าข่มขู่ฆ่ากับพวกเราอีกเลยแล้วก็ มาเอาเอกสารมาคืนกับพวกเราเราพร้อมที่จะไกล่เกลี่ยกับพวกคุณเสมอให้เวลามาขนาดนี้แล้วนะคะ โดยเฉพาะดารานะ อย่าหายหัวไปไหนตอนหมิ่นประมาทซะเยอะเลยนะตอนนี้เงียบหายเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ
อ้าวใครเดือดร้อนบ้างยกมือหน่อยดิ ใครเดือดร้อน
ยกมือเดือดร้อน
ใครเดือดร้อนมากยกมือขึ้น
ที่มากันเนี่ยเออ
เดือดร้อนมากครับ
เรื่องเอกสารแล้วก็แล้วก็ทรัพย์สินที่เป็นสินค้าเรา
สิง ชาค่ะ
นะ ที่ถูกถูกถูกปล้นแล้วก็ถูกลักเข้าไป
เดือดร้อนที่สุดเลยครับ
ค่ะ
โอเคอ้าว
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญพนักงานสอบสวน
เอาเอาเอกสารของพวกเราขึ้นมา
เอาเอกสาร
เอาเอกสารของพวกเราขึ้นมาเอาเอกสารของพวกเราขึ้นมาเอาขึ้นมาให้ได้ให้หมดเลย
โอเคโอเค
ไป
ก็ไม่ต้องถือหรอก ก็เดินเฉยๆก็ได้ ตายแล้วฉันถอดแมสเลย
เอกสารอยู่ในกล่อง
คือ ตอนนี้ผมมันคุยกับ ผู้ต้องหา เชียงราย โอ้ยผมเดินมาตั้งไกล ซึ่งคนเหล่านั้น